สวัสดีจ้า วันนี้เพจชมเลยค่ะ จะนำภาพวิดีโอที่บังเอิญถ่ายไว้นะคะ ตอนช่วงที่ตั๊กแตนเขาลอกคราบนะคะ เห็นไหมคะว่า คราบของเขาที่อยู่ด้านบนนะคะ จะเห็นขาของเขานะคะ เป็นขาดีดของเขานะคะ แล้วก็เป็นลำตัวครึ่งตัวค่ะ ที่ตั๊กแตนตัวนี้นะคะ จะลอกคราบนะคะ คราบของเขาหลุดออกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ยังเหลืออีกนิดนึง ช่วงท้องของเขานะคะยังไม่หลุดค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องตั๊กแตนของเขาจะใช้ขาดีดของเขานะคะ ถีบตัวคราบของเขานะคะ ออกจากตัวเองนะคะ ส่วนคราบเดิมนะคะ ร่างเดิมของเขาก็เกาะแขวนติดอยู่กับมุ้งนะคะ ซึ่งมันเป็นเทคนิคเป็นวิธีการของทางตั๊กแตนเองนะคะ ไม่น่าล่ะ ช่วงเช้านะคะยายชมเลยถึงไปดูแล้วเนี่ย ตั๊กแตนเนี่ยเขาจะมาเกาะอยู่ฝั่งข้างบนนะคะ ข้างบนของมุ้งนะคะ ติดเพดานนะคะ ติดหลังคานะคะ เพราะว่าเขาจะรอเวลาช่วงที่แสงแดดออกนะคะ อันนี้เป็นการถ่ายทำช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ซึ่งมีแดดจ้าพอสมควรค่ะ แสดงว่าตั๊กแตนเขาชอบแสงแดดในการสร้างความเจริญเติบโตให้กับตัวเองนะคะ ในที่นี้ก็คือเขาช่วงชีวิตของเขาเนี่ยจะมีการลอกคราบเนี่ยหลายครั้งค่ะ อันนี้ตัวนี้เองนะคะ น่าจะเป็นการลอกคราบครั้งสุดท้ายของวงจรชีวิตนะคะ เพราะจะชมสังเกตว่าจะเห็นปีกเล็กๆของเขาออกมาแล้วค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มมีปีกเล็กๆออกมาแล้วนะคะสำหรับตัวของตั๊กแตนที่หลุดออกมาจากคราบค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นคราบของตั๊กแตนที่อยู่ด้านบนนะคะ หลุดออกจากตัวของตั๊กแตนนะคะ ซึ่งเป็นคราบใหม่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ ยาวประมาณ 3 นาทีกว่าๆนะคะ ไม่อยากจะใช้ความเร็วของคลิปนะคะ ในการเร่งนะคะ จะไม่ได้อรรถรสในการดูวิดีโอนะคะ ค่ะ อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานนะคะ น้องตั๊กแตนเขาก็จะใช้ขาดีดตรงนี้แหละค่ะ น่าจะพร้อมแล้วนะคะ ขาดีดของเขานะคะ ค้ำยันไว้นะคะ แล้วก็ถอดตัวเองนะคะ ถอดร่างกายของตัวเองเนี่ย ออกจากคราบเดิมของเขานะคะ ดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นไหมคะว่า น้องตั๊กแตนของเขาเนี่ยพยายามใช้สมาธินะคะ ในการค้ำยันที่ขาดีด ซึ่งเป็นขากล้ามเนื้อขาที่มีความแข็งแรงนะคะ ออกจากคราบเดิมของเขาที่อยู่ด้านบนมีตัวอื่นมารบกวนด้วย ตกใจค่ะ ตกใจดีดออกแล้วนะคะ ดีดออกแล้วเห็นไหมคะว่าคราบเดิมของเขานะคะ ซึ่งเป็นคราบของตั๊กแตนนะคะ ชุดสุดท้ายของเขาได้ออกหลุดออกจากตัวของตั๊กแตนแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าชีวิตใหม่ของน้องตั๊กแตนได้เริ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ถ้าเป็นคนก็เปรียบเสมือนการถอดหัวโขนออกจากตัวเองนั่นเอง สวัสดีค่ะ